สวัสดีครับผม EA นำโชคนะครับ เดี๋ยวมาต่อยอดจากตอนเดิมที่แล้วนะครับ ซึ่งเราเนี่ยได้สร้างอะไรครับ เราได้สร้าง zigzag ขึ้นมาใช่ไหมครับ zigzag นะครับ zigzag อันเดิมเนี่ยเราคือรอให้เปิดรับต้านใช่ไหมแล้วก็เปิด buy sell แต่ตอนเนี้ยเราจะเทรดแบบว่าเรียกว่า break out นะครับ break out คืออะไรครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นนะเดี๋ยวผมจะซูมออกให้ดูนะ ถ้าเกิดราคา high นะครับ ราคา high ไหมมันสูงขึ้นนะครับ เราจะรออะไรครับ รอให้ราคา break out high นี้ก็จะเปิดตรงการเปิด buy นะครับ เช่นยังไงไม่ตรงนี้นะครับ high มันสูงขึ้นนะ high นี่กับ high นี่มันสูงขึ้นนะครับ เราก็จะมองโอเค ตอนนี้เป็นเราจะรอเทรด buy ตรงที่ high นี้นะครับ high ล่าสุดนะครับ รอให้ราคาเนี่ยปิดสูงกว่านะ ก็ทำการเปิด buy ตามเลยนะครับ เปิด buy เลยนะครับ หรือตรงนี้นะครับ เห็นไหม high สูงกว่าก็ทำการตั้งคล้ายๆ รอให้ราคาทะลุตรงนี้นะครับ high นี้ก็เปิด buy ตามนะครับ ซึ่งสร้างยังไงนะมาดูกันนะครับ จริงๆเนี่ยผมใช้เหมือนเดิมเลยนะ ต่างนิดหน่อยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เช็คว่าไม่มีออเดอร์ค้างอยู่นะครับ แล้วก็เช็คว่าตอนนี้ โอเค high 1ต้องมากกว่า high 2หมายความว่าอะไรครับ สมมติในตอนนี้เราเปิดกราฟมามีแค่นี้เนาะ อันนี้เขาเรียกว่า high 1อันนี้เรียกว่า high 2นะครับ หรือกราฟมีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้ มีเท่าที่เราเห็นนะครับ ตัวนี้เรียกว่า high 1อันนี้เรียกว่า high 2นะครับ ตามมานี้เนาะ แสดงว่าอะไรผมบอกว่า high 2มาhigh 1มากกว่า high 2แปลว่าอะไรครับ high มันต้องสูงขึ้นนะ เพราะ high เนี่ยมากกว่า high นี้นะครับ นั่นคือเงื่อนไขแรก เงื่อนไขที่2คืออะไรครับ เมื่อราคาปิด เมื่อเงื่อนไขแรกผ่านใช่ไหมแล้วก็รอราคาปิดสูงกว่า high 1นะครับ เห็นไหมผมบอกว่า high อันนี้ high 2นี่ high 1เมื่อราคาปิดนะครับ ปิดต่ำกว่า high 1เห็นไหมเลื่อนไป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 อ่ะต่ำกว่ายังครับ ต่ำกว่านะ ปิดสูงกว่านะ เห็นไหมผมใช้ว่าเห็นไหมเมื่อราคาปิดสูงกว่า high 1ก็เปิด order buy นะครับแม้ก็ใช้บล็อก buy นะครับบล็อก buy อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็แค่นี้นะครับ เรารอเล่น breakout เนาะ ซึ่งเดี๋ยวผม ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เปิดกราฟมานะครับ ปึ๊บนะครับ ผมจะลด speed ความเร็วลงนะครับ แล้วก็ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเห็นไหม อันนี้ high กับ high นี้ high สูงขึ้นไหมตั้งราคาทะลุก็เปิด buy ใช่ไหมครับเห็นไหมก็มี SLTP ไปนะครับ ก็ดูว่าจะกำไรหรือเปล่านะครับไม้แรกนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอให้มันดูก่อนว่ามันจะหมดแล้วนะครับ ต่อไป ตอนนี้ high นี้เราเรียกว่า high 2เนาะถ้าเนี่ย high เนี่ยสูงกว่าก็จะเป็น high 1ใช่ไหมครับ แล้วนี่เป็น high 1เข้าเงื่อนไขนะครับ high 1 high 2นะครับ high 1สูงกว่า high 2แล้วก็รอราคาทะลุเฉยๆนะครับรอราคาทะลุตรงนี้ก็เปิด buy นะครับ ดูสิไม่ทะลุนะครับไม่เปิด buy ไปแล้วนะครับ buy ตรงนี้แทนนะตรงนี้แทนนะครับเพราะว่าอะไรครับ high นี้กับ high นี้สูงกว่าไหมครับ high นี้สูงกว่า high นี้นะแล้วก็ราคาทะลุก็เปิด buy นะครับ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหม high นี้กับ high นี้สูงกว่าไหมครับราคาทะลุด้วยก็เปิด buy นะครับ เราเรียกว่าการเป็นการ breakout นะครับ ซึ่งเราก็สามารถพัฒนาเพิ่มได้โดยการอะไรใส่เงื่อนไขประกอบ 1 2 3 4 เพิ่มไปเนาะ กรอง trend กรอง sideway กรอง volume มาแล้วเนี่ยก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราดูจะมีอีกสักออเดอร์หรือเปล่านะครับ ตรงนี้จริงๆก็เข้าออเดอร์เข้าห้องไก่นะครับ แต่ว่ายังไม่มีราคาทะลุเห็นไหมครับ high 2กับ high 1 high 1เนี่ยสูงกว่าแล้ว ถ้าราคาทะลุนี้ก็จะเปิดออเดอร์ buy ได้นะครับไม่ทะลุนะ ไม่ทะลุนะ เกือบทะลุแต่ไม่ทะลุนะครับ นะครับ ตรงนี้เห็นไหม high นี้กับ high นี้สูงกว่านะ สูงกว่านี้ก็ถือว่าสูงกว่านะครับ ก็ราคาทะลุก็เปิด buy นะครับ เราเรียกว่าการ breakout นะแบบนี้นะครับ breakout โดยใช้อินดี้ง่ายๆนะครับอินดี้แบบง่ายๆ ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ เราใช้ ผมใช้เป็นค่า zigzag เนาะอันนี้ผมใช้เป็นค่า 20 แล้วทุกคนก็ลองตั้งดูได้ว่าใช้ค่าไหนที่เหมาะสมนะครับ บางคนก็ อาจจะให้มันเส้นเนี่ย ถ้าเราใช้ค่าเยอะเนี่ยมันก็จะไม่ได้เกิดซิกแซกบ่อยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ค่าน้อยซิกแซกก็จะเกิดบ่อยนะครับ ในการเข้าออกออเดอร์นะครับ อาจจะได้เข้าอีกออเดอร์ไหมนะครับ อันนี้ผม RR 1ต่อ1นะ ก็คือ 500 500 จุดกับ 500 จุดนะครับ CB 500 จุด SL 500 จุดนะครับ ใน time frame M5 นะครับใช่ไหม M5 ใช่ครับ M5 นะครับ รอดูรอราคาเมื่อกี้เห็นไหม high นี้กับ high นี้สูงกว่าไหมครับ high 1กับ high 2สูงกว่า แล้วก็ราคาทะลุนะ ราคาทะลุตรงนี้ก็เปิด buy นะครับ จริงๆก็เหมือนการเล่น wave 3อะครับ wave 3ทะลุแล้วก็เล่นเล่น follow ตาม wave ไป wave ไปนะ เป็นคลื่นเป็นคลื่นไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยลองไปปรับดูนะครับ ปรับค่า ซิกแซกดูนะครับ ว่าจะใช้เป็นซิกแซกไหนเนาะอันนี้ผมใช้เป็นซิกแซกเนี่ยที่มีค่าเป็น 20 เนาะแล้วก็ลองปรับดูว่าทุกคนเนี่ยเหมาะกับ time frame ไหน แล้วก็ซิกแซกประมาณไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ผมเอนำโชคนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากเข้ากลุ่มมา พูดคุยกันนะครับ ในกลุ่ม EA พัฒนานะครับ แล้วก็มีสมาชิกหลายท่านเลยนะครับ 23 คนนะครับ ก็ เข้ามาได้นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปลิงก์ที่โปรไฟล์ TikTok ได้นะครับ แล้วก็กดเข้ามาเลยนะครับ ก็จะกดก็กรอกข้อมูลเฉยๆก็เข้ามาได้เลยนะครับ ก็มาพัฒนาด้วยกันนะครับ พัฒนา EA ด้วยกันนะครับ ใช้ด้วยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม